Gadgetdoor สวัสดีครับครับผมในคลิปนี้เราจะมาทำการรีวิว โน้ตบุ๊กสุดคุ้มค่านะครับผมรุ่นใหม่นะครับเป็นของแบรนด์ Jumper นะครับในรุ่น EZbook 3 นะครับผมตัวนี้ก็นอกจากความคุ้มค่าทางด้านราคานะครับที่เริ่มต้นเพียงแค่ 8,990 บาท ก็ยังได้หน้าจอนะครับคมชัดสเปคที่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็ที่ดีที่สุดเลยก็คือน้ำหนักที่เบามากๆเลยนั่นเองนะครับผมตรงนี้จะทำอะไรได้บ้างเราไปรับชมกันเลยครับ ในส่วนต่างๆของตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้ก็ ถ้าดูเผินๆเนี่ยอาจจะคิดว่าวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับแต่จริงๆตัวนี้เป็นพลาสติกนะแต่เป็นพลาสติกที่เกรดค่อนข้างจะดีนะครับแข็งแรงนะครับผมไม่ก๊อบแก๊ปนะครับก็ดูดีนะครับหรูหราในระดับหนึ่งทั้งๆที่เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็อีกข้อดีก็คือน้ำหนักมันจะค่อนข้างเบานะครับตัวนี้มันจะหนักเพียงแค่ 1.2 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับผมผู้หญิงก็พกพาได้สบายๆนะครับถือมือเดียวสบายๆเลย เบามากๆนะครับ 1.2 กิโลกรัมนะครับผมก็ยังไม่เคยเจอเครื่องเบาขนาดนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ในส่วนของหน้าจอก็จะเป็นโน้ตบุ๊กในไซส์ 14 นิ้วนะครับตัวนี้ นะครับผมตัวหน้าจอในความละเอียดก็จะเป็นระดับ Full HD เลยนะครับ 1920 x 1080 ด้วยนะครับผมแล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับก็เห็นมีถามเข้ามาว่าคีย์บอร์ดมีภาษาไทยไหมอันนี้ก็คือเราจะแถมเป็นสติกเกอร์ไปให้ในกล่องนะครับทุกครั้งที่ลูกค้าทำการสั่งซื้อนะครับผมแล้วก็ตัว touchpad อันนี้ก็มีขนาดที่ ค่อนข้างใหญ่นะครับผมก็ไม่ถึงกับใหญ่มากแต่ก็ใช้งานได้ สะดวกนะครับผมก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับอันนี้ก็จะ multi-touch ได้2จุดนะครับผมก็จะใช้คลิกขวา scroll เมาส์ขึ้นลงได้นะครับผมในส่วนของ touchpad ตรงนี้แล้วก็ที่พอเชื่อมต่อนะครับมาดูที่ด้านซ้ายกันก่อนก็จะมี รูหูฟังนะครับไม่ใช่รูไมโครโฟนนะครับผมพูดผิดขออภัยอันนี้จะเป็นไมโครโฟนนะครับรูตรงนี้เล็กๆแล้วก็ถัดมาจะเป็นพอร์ตชาร์จนะครับผมแล้วก็ USB 3.0 นะครับ1ช่องแล้วก็ mini HDMI สำหรับต่อออกหน้าจอนะครับอีก1ช่อง ด้านขวาครับ จะเป็นช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลนะครับรู USB อีก1ช่องอันนี้เป็น 2.0 นะครับผมแล้วก็ช่องใส่ SD card รองรับสูงสุดที่ 128 กิกอีก1ช่องนะครับผมด้านล่างครับมียางกันลื่นนะครับผม4จุดด้วยกัน นะครับแล้วก็ลำโพงนะครับที่เห็นตรงนี้อีก2ตัวลำโพงแต่อย่างเงี้ยที่เห็นอย่างนี้ครับเวลาวางก็มันจะไม่ได้ปิด แบบโดนพื้นนะคือมันก็จะมียางดันขึ้นมานะครับลำโพงก็จะอยู่เหนือพื้นนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็น รายละเอียดตัวเครื่องนะครับรุ่นนี้ก็เป็น EZbook 3 ธรรมดาธรรมดานะครับผม ก็สำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของสเปคกันนะครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows 10 Home นะครับเป็น 64 บิต CPU ที่ใช้นะครับเป็น Intel ในซีรีส์ Apollo Lake รุ่น N3350 ครับทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 2.4 GHz นะครับเป็นแบบ Dual Core นะครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของ RAM นะครับจะอยู่ที่ 4 GB นะครับหน่วยความจำแบบ eMMC นะครับที่มากับตัวเครื่องขนาด 64 GB แล้วก็เพิ่ม SSD นะครับได้เป็น NVMe สูงสุดที่ 256 GB ด้วยนะครับผมตัวนี้แล้วก็ในส่วนของ GPU นะครับตัวนี้จะเป็น Intel HD 500 นะครับก็เป็นการ์ดจอ on board นะครับผมก็ใช้งานทั่วไปนะครับเล่นเกมออนไลน์นิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกล้องนะครับเว็บแคมก็จะอยู่ที่ 0.3 นะครับเป็นกล้อง VGA นะครับก็เอาไว้วิดีโอคอลเล่น Skype อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้จะอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับเท่าที่ทดสอบใช้จริงเนี่ยใช้งานทั่วไปก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างนานมากเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะถึง 6-8 ชั่วโมงกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ครับผมทีนี้ก็มาลองเปิดเครื่องใช้งานนะครับอย่างที่บอกตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ Windows 10 เลยนะครับผม พร้อมใช้งานเลยทันทีนะครับ ปึ๊บมาดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับก็ตัวนี้เป็น Windows 10 Version Home นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ64 บิตนะครับผมตัวนี้แรม 4 นะครับก็จะสงวนเป็นของระบบไปประมาณ 150 เมกนะครับผมก็จะเหลืออยู่ 3.84 ประมาณนี้นะครับแล้วก็ CPU จะเป็น Celeron N3350 นะครับอันนี้มันจะโชว์ที่ 1.1 นะครับแต่เวลาเราใช้งานหนักมันก็จะ boost clock ไปได้สูงสุดถึง 2.4 GHz เลยนะครับสำหรับตัว CPU ครับในด้านของการใช้งานทั่วไปอย่างงานเอกสารนะครับผมตัวนี้ก็ต้องบอกว่าคนทำงานน่าจะชอบกันนะครับด้วยน้ำหนักที่เบานะครับแล้วก็การใช้งานเรื่อง เอกสารเนี่ยทำได้ค่อนข้าง ดีนะครับก็มาดูกันก่อนเลยที่ Word นะครับผม ปึ๊บ ยังไม่ทำอะไร นี่นะครับ โอเค นี่ครับในส่วนของการเปิดไฟล์เอกสารดูนะครับอันนี้ก็ทำได้ลื่นไหลนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมหรือว่าเราจะพิมพ์งาน นะครับ เอาออกสร้างหน้าใหม่ นะครับหรือจะเป็นส่วนการพิมพ์งานของตัวนี้ นะครับเดี๋ยวสร้างหน้าใหม่ก่อนสักครู่ โอเค นี่นะครับผมก็ไม่มีปัญหานะครับ เอา อ๋อเดี๋ยวนะ นี่นะครับในส่วนการพิมพ์งานก็ทำได้สบายๆนะครับ อันนี้ใครที่มองหานะครับโน้ตบุ๊กน้ำหนักเบาๆไปทำงานก็ทำได้แน่นอนนะครับหรือจะเป็น Excel นะครับผม นี่นะครับก็เป็นตัวอย่างไฟล์นะครับก็เปิดขึ้นมาอันนี้ก็มีข้อมูลค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับก็เปิดดูค่อนข้างรวดเร็วดีเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ ก็ดูกราฟดูอะไรนะครับทำตารางอะไรก็ได้อย่างลื่นไหลสบายๆก็จะมีอาการช้าๆนิดหนึ่งอย่างที่เห็นนะครับเพราะไฟล์อันนี้มันข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับในส่วนของ Excel นะครับหรือจะเป็น PowerPoint นะครับสำหรับเอาไป present งาน นะครับก็สามารถเปิดดูได้เช่นกันนี้ ปึ๊บ เนี่ยครับ ก็เอามาแก้ไขหรือเอาไป present งานตัวนี้มันจะมี HDMI ด้วยนะครับผมก็เอาไปต่อออกโปรเจคเตอร์ present กันได้นะครับสบายๆตัวนี้นะครับผมในส่วนของการทำงานก็จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับในราคาประมาณนี้ทำงานได้น้ำหนักเบาก็คุ้มค่าแล้วนะครับผมไม่ต้องไปซื้อเครื่องแพงๆสเปคแรงๆนะครับเพราะว่าการใช้งานเอกสารเนี่ยสเปคประมาณนี้ก็สามารถทำได้สบายๆอยู่แล้ว ต่อไปไปลองดูการใช้งานทั่วไปนะครับอย่างการเล่น เน็ตเล่นเว็บกันดูนะครับผม ก็ลองใช้เราจะใช้เป็นตัว Google Chrome นะครับตอนนี้เราต่อ Wi-Fi ไว้เรียบร้อยแล้วนี่นะครับเข้า Google นะครับรวดเร็วนะครับผม ลอง เข้าเว็บนะครับฟึบ ฟึบ นี่นะครับผมก็ค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับอันนี้ก็ โหลดช้าเร็วก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตด้วยนะครับ แต่ว่าในส่วนของการแสดงผลนี้ก็ครบถ้วนดีนะครับสมบูรณ์ไม่มี อะไรไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมตัวนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูฟึบอันนี้จะเป็นเว็บไซต์ของทางร้านนะครับผม ก็จะมีรวมสินค้าทุกตัวของเราเลยนะครับเนี่ยครับก็รวดเร็วดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรหรือจะเป็นในส่วนของ Facebook นะครับ Facebook เนี่ยเราทำการล็อกอินที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้เวลาโหลดสักครู่นะครับ Facebook Content ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ เราโหลดกันสักครู่หนึ่ง นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้ว นะครับผมก็ลื่นไหลดีนะครับก็รวดเร็วไม่ช้านะครับไม่อืดไม่อะไรนะครับผมตัวนี้ 8,990 นะครับ หรือเดี๋ยวลองเข้าเพจนะครับ ปึ๊บ กดแล้วรอสักครู่หนึ่ง ปึ๊บมาแล้วนะครับผมก็ไม่ถึงกับให้รอกันจนเปื่อยนะครับ ไม่ช้านะครับผมวันนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ในส่วนของการเล่น เว็บนะครับ เล่น Facebook อะไรทั่วไปที่คนพื้นฐานใช้กันนะครับ ก็ทำได้สบายๆเลยนะครับ ในส่วนของตัว Jumper EZbook 3 นะครับต่อไปไปลองรับชมวิดีโอบน YouTube กันดูนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกก็คือหน้าจอขนาด 14 นิ้วบนความละเอียดระดับ Full HD นะครับ ก็ 1080 อะไรอย่างนี้ก็เล่นได้คมชัดสบายๆนะครับ และอย่างที่เห็นตัวนี้ในจอจะเป็นจอแบบกันเงาสะท้อนด้วยนะครับ ก็ตั้งแต่ต้นคลิปมาก็จะไม่เห็นเงาสะท้อนอะไรเลยเห็นไหมครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนหน้าจอก็ขอบก็ค่อนข้างบางนะครับ สวยงามดี ทีนี้มาลองดู การ รับชมวิดีโอนะครับ คมชัดสูงบน ตัว Jumper EZbook 3 ตัวนี้กันดูเลย เปิดเสียงด้วย เอาเสียงขึ้นนิดนึง ลำโพงอยู่ด้านล่าง2ตัวนะครับ อย่างที่บอกลำโพงก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้มันจะเหมาะกับการใช้งานแบบใส่หูฟัง นั่งดูหนังเพลินๆคนเดียวมากกว่าเดี๋ยวเราปรับ จะถึงสุดได้ถึง 4K เลยนะครับ แต่ไม่เอาดีกว่าสะดุดแน่นอนนะครับเน็ตช่วงนี้ฝนตกด้วย ก็เดี๋ยวลองเล่นกันที่ 1080โอ้โห 1080 เน็ตยังสะดุดเลย นี่ครับผม โอเค น่าจะได้ละ ภาพก็ค่อนข้างคมชัดนะครับ แล้วก็ที่เห็นกระตุกกระตุกนี่คือมันยังโหลดไม่เสร็จดีนะครับ ก็อันนี้ถ้าเน็ตแรงๆเนี่ยก็เปิด ไฟล์ใหญ่ๆได้สบายๆนะครับ ภาพก็คมชัดลื่นไหลนะครับผม สีก็ทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งเลย ตัวนี้จริงๆจอค่อนข้างสว่างมากเลยทีเดียว นะครับ ถ้าเปิดอันนี้เปิดไฟแค่ 25% เท่านั้นเอง แสงหน้าจอนะครับ ก็ลองรับชมกันดูได้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการรับชมวิดีโอก็อย่างที่บอกก็คมชัดเลยทีเดียวนะครับ สีอะไรก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวนี้ ครับผมต่อไปเรามาทดสอบกันในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม LOL นะครับผมก็มาดูในส่วนการตั้งค่าก่อนเลยนะครับ อันนี้ความละเอียดที่ใช้นะครับจะเป็นระดับ Full HD นะครับที่ 1080 นะครับผมแล้วก็ระดับกราฟิกจะปรับไว้ที่ต่ำนะครับ ไม่ใช่ต่ำสุดนะต่ำเฉยๆนะครับผมเพื่อความลื่นไหลนั่นเองนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็ตอนนี้ยังไม่มีการปะทะอะไรกันเกิดขึ้นนะครับ frame rate ก็จะอยู่นี่ครับประมาณ30นิ่งๆนะครับ อ้าวลืมซื้อของ โอ้ เดินมาสักไกลเลย โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ ปึ๊บเอามาใกล้ๆหน่อย โอเค เอาจะหายเอา อ้าวเรียบร้อยนะครับอย่างงงๆได้ไปหนึ่งแล้ว นะครับก็ลื่นไหลดีนะครับรู้สึกว่าจะ30นิ่งๆเลยนะครับในการปรับค่าแบบนี้ก็จะวิ่งอยู่ 25-30 ประมาณนี้ครับ เอาป้อมก่อนนะครับเอาป้อมก่อน นะครับสำหรับใครที่จะเอาไป เล่น LOL เพลินๆนะครับนอกบ้านน้ำหนักเบาๆนะครับเล่นได้เลยนะครับลื่นๆ สบายๆเลยครับแบบนี้ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม LOL นะครับผมก็สามารถเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ต้องปรับกราฟิกให้มันเหมาะสมสักหน่อยนะครับเพื่อความลื่นไหลเท่านั้นเองนะครับผม ครับก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันต่อกับ FIFA Online นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูการตั้งค่ากันก่อนสักครู่ นะครับผมอันนี้ก็จะใช้นะครับ อ้าวในนี้มันไม่มี คืออันนี้จะใช้การปรับค่านะครับเป็นต่ำสุดนะครับผมแล้วก็ปิด VSync ปิดจำกัด frame rate ไปนะครับแต่ว่าความละเอียดก็ใช้เต็มเป็น Full HD อยู่นะครับผมก็ไม่ถึงกับลื่นนะครับอย่างที่เห็น
รอเพื่อนอยู่มาทางขวาแล้ว ประสานงานกันได้ดีครับ การมาถึงแล้วครับ เขาซัดประตูครับ
ก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ถึงกับลื่นนะครับแต่พอเล่นได้นะครับผม
คนเล่นเป็นทีมได้ดีเหลือเกิน
แต่ว่าถ้าปรับความละเอียดต่ำลงกว่านี้ก็จะได้ความลื่นมากกว่านี้นะครับผมแน่นอน
โรบินฟานเพอร์ซี
โอ้ไม่ทันนะครับอ้าว
บอลหล่นไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ
จังหวะนี้
เก็บบอลเอาไว้ได้ดีได้ลุ้นแล้วนะครับแล้วก็ยิงผู้รักษาประตูสบายครับเพราะว่าเขายิงด้วยเท้าข้างที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
วืดไปนะครับ
ก็ไม่ต้องออกแรงนะครับผู้รักษาประตูงานง่ายมาก เกือบล้มแล้วครับแล้วก็น่าจะได้ฟรีคิกแต่ว่าเขาก็ไปต่อฟานเพอร์ซีกองหลังแย่แน่ๆนะครับปล่อยให้บุกเข้ามาเขตอันตราย
อ้าวกดผิดหายไปเลย
เสียเวลานะครับจังหวะผ่านบอลไม่ดีลูกออกไปครับต้องบอกว่าเสียเวลาจริงๆ นานเหลือเกินครับแล้วก็เสียการครองบอลครับ ถึงรับทำได้ดีครับไม่เสียฟรีคิกด้วยและก็จะได้ทุ่ม กาเปโล
ครับเมื่อกี้ก็มีกระตุกให้เห็นนะครับ
มี เขาขึ้นมารับบอล เขาแย่งบอลได้ บอลหลุดไปแล้วครับเขาเสียบอล
ครับก็เดี๋ยวเรามาทำการสรุปการรีวิวตัว Jumper EZbook 3 ตัวนี้กันเลยนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ ไม่ชอบนะครับการพกโน้ตบุ๊กนะครับน้ำหนักเยอะๆและเอาไปแค่พิมพ์งานดูหนังเฉยๆเนี่ยตัวนี้ผมว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับน้ำหนักแค่ 1.2 กิโลกรัมเท่านั้นเองเด็กๆยังถือได้เลยนะครับตัวนี้ เบามากๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนการใช้งานเนี่ยทำงานเอกสารอะไรทั่วไปเนี่ยก็ทำได้สบายๆนะครับผมแล้วก็ยังเล่นเกมออนไลน์ได้ในระดับหนึ่งอีกด้วยนะครับผมก็เวลาทำงานเบื่อๆเซ็งๆนะครับก็เปิดเกมเล่นได้นะครับ เกมออนไลน์อะไรก็อย่างนี้ก็เล่นได้สบายๆนะครับผมถ้าเป็นเกมที่ไม่กินสเปคมากนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือจอเนี่ย ค่อนข้างสวยนะครับใครที่ชอบดูหนังอะไรอย่างนี้ก็เอาไปดูกันได้เพลินๆเลยนะครับจอดีมากเลยแล้วอีกอย่างก็คือค่าตัวของตัวนี้นะครับอยู่ที่ 8,990 บาทเท่านั้นเองนะผมก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับตัว Jumper EZbook 3 ตัวนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับหรือสงสัยนะครับก็ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ